และในที่สุดเกมใหม่จากทาง One Punch Man ก็กำลังจะมาเปิดให้เราได้เล่นกันแล้วนะคุณผู้ชม เนื้อหาตัวละครต่างๆ ภายในเกมนี้เนี่ยจะแตกต่างจาก One Punch Man The Strongest ไปอย่างสิ้นเชิง โดยเฉพาะรายละเอียด skill เขาก็ปรับมาใหม่ รวมไปถึงท่าไม้ตายภายในเกมนี้ยังมีการใช้ท่าผสานการโจมตีกันอีกด้วย เอาเป็นว่าก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมข้อมูลเกมใหม่ที่กำลังจะเปิดตัวในเร็วๆนี้ก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest ไม่ใช่สิ ต้องบอกว่าขอต้อนรับเข้าสู่เนื้อหาเกมใหม่ One Punch Man Justice Insurrection ไม่รู้ว่าเมื่อกี้ผมอ่านถูกหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าอ่านผิดยังไงก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะ เพราะภาษาอังกฤษบางคำมันก็อ่านยากซะเหลือเกิน อย่างที่ทราบกันดีตั้งแต่ต้นคลิปเปิดหัวไปเลยนะครับว่าเร็วๆนี้อนิเมะเรื่อง One Punch Man เขาจะมีเกมใหม่มาเปิด ซึ่งเซิร์ฟเวอร์ที่เขาจะเปิดทำการก่อนเนี่ยน่าจะเป็นทางประเทศจีนหรือไม่ก็ไต้หวัน และไอเกมใหม่เกมนี้เนี่ยผมเองก็เคยพูดไปนานมากๆแล้วนะฮะเพียงแค่ว่าตอนนั้นเนี่ยมันยังทำการปรับปรุงแก้ไขอะไรต่างๆ ยังไม่เสร็จแต่หลังจากที่ผ่านไปประมาณเกือบปีเขาก็มีข้อมูลมาอัปเดตให้เราได้ทราบ
Okay.
ว่าตอนนี้ตัวเกม One Punch Man Superman หรือว่า One Punch Man Justice Insurrection กำลังจะทำการเปิดให้เราได้ลองเล่นกันแล้วเร็วๆนี้ ซึ่งหัวเรื่องที่เขาโพสต์ไว้เนี่ยเขาก็จะบอกไว้อย่างชัดเจนเลยว่าเกมใหม่ล่าสุดได้ทำการเปิดเผยเนื้อหายอดเยี่ยมคร่าวๆช็อตเกมต่างๆ รวมไปถึงตัวเกมนี้เนี่ยจะเป็นในรูปแบบ3มิติที่ได้รับใบอนุญาตของแท้มาจากในเรื่องอนิเมะ One Punch Man ประตูสู่โลกของเกม One Punch Superman ได้เปิดขึ้นและสมาคมฮีโร่กำลังรอคุณรายงานอยู่สำหรับตัวเกมนี้มีชื่อเต็มๆว่า One Punch Man Justice Insurrection ซึ่งจะอยู่ในการจองสุดฮอตของขวัญสุดหรูนอกจากพิมพ์รอให้คุณรอรับเว็บไซต์ของเราก็ยังสามารถค้นหาได้นะครับคำว่าเอา One Punch Man Justice Insurrection ก็คือไปค้นหาได้เลยเดี๋ยวตัวเกมนี้มันก็จะโผล่ขึ้นมาให้เราได้ทำการลงทะเบียนล่วงหน้าแต่ถ้าเกิดใครไปค้นหาไม่เจอเดี๋ยวกดที่ลิงก์ด้านล่างของผมก็ได้นะมันจะเข้าไปสู่หน้าลงทะเบียนล่วงหน้าเช่นเดียวกันส่วนคลิปโปรโมทของเขาอันนี้ก็จะเป็นคลิปตัวใหม่ล่าสุดบอกเลยว่าทำมาดีมากๆซึ่งการถ่ายทำมาจากในตัวเกมล้วนๆหมดเลยนะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าว่าภาพจะสวยงามขนาดไหนแล้วก็เอฟเฟกต์การโจมตีเนี่ยจะเป็นแบบไหนกันบ้างเริ่มมาเลยฮะเปิดตัวมาภาษาจีนเหมือนเดิมฮะสีขาวดำแปลไม่ออกอ่านไม่ออกเหมือนกันนะก็อ่ะเปิดกันมาครับแบบชิวๆครับผมเหมือนจะเป็นแบบการโปรโมทเนื้อเรื่องเนาะเล็กๆน้อยๆแล้วก็มีรูปภาพมาเลยฮะน้องไซตามะกับจีนอสนะพร้อมกับฉากเปิดตัววัคซีนแมนนะครับผมกำลังปล่อยพลังอยู่ซึ่งภาพนี้จะกระตุกนิดนึงนะต้องกราบขออภัยด้วยแล้วก็ปีศาจปูนะครับทำการต่อสู้กับไอเด็กค้างตูดแล้วก็มีไซตามะมาช่วยพร้อมกับ
Okay.
ปีศาจสองสหายนะปีศาจสองพี่น้องแล้วก็อันนี้จะเป็นฉากภายในเกมนะครับผมซึ่งท่าต่างๆที่โจมตีเนี่ยผมมองว่าสวยนะถึงแม้ว่าตัวละครรูปแบบของเขาเนี่ยมันจะดูสมจริงเกินไปหน่อยแต่มันก็สวยอยู่เหมือนกันโดยเฉพาะท่าโจมตีของฟูกิคือเท่มากๆฮะและอันนี้ก็จะเป็นท่า ulti ของเจ้าตัวอะตอมิกก็สวยงามเหมือนกันนะคุณผู้ชมต่อมาจะเป็น Genos ร่าง SSR ในเกม One Punch Man The Strongest Man แต่ภาคนี้ผมไม่รู้ว่าเขาจะเรียกว่าร่างอะไรนะแต่เอาเป็นว่ามันเท่มากๆนะครับต่อมาก็จะเป็นทัตซึมากิซึ่งจะเป็นการใช้ ulti ครับผมดูดิ ภาพสวยงามนะ โอ้โหดูเป็นไงทำออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะดีอยู่เล็กน้อยถึงปานกลางแล้วก็มากที่สุด ส่วนข้อมูลต่อมาภายในตัวเว็บของเขาเนี่ยก็จะมีการเปิดเผยเกี่ยวกับตัวละครต่างๆนะครับที่ภายในเกมนี้เขามีรูปแรกเนี่ยจะเป็น Sting Master นะแล้วก็มีการโพสต์ต่างๆนานาเกี่ยวกับโปรไฟล์ของตัวละครตัวนี้ ต่อมาก็จะเป็นการโชว์ทักษะหรือว่าโชว์ระบบภายในเกม ซึ่งอันนี้จะมีปู่แฟงร่างถอดเสื้อด้วย ถ้าให้ผมแปลจากระบบตรงนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันจะเป็นโหมดโคโจแสดงศิลปะการต่อสู้คำอธิบายภายในตัวเกม refresh ได้สูงสุด 9 คนรอบมีตั๋วเหมือนจะเป็นโหมดการผ่านด่านต่างๆ หรือว่าการท้าทาย รวมไปถึงการอธิบายเรื่องของรางวัล
Okay.
แล้วก็ต่อมาด้วยเกี่ยวกับการลง rank หรือว่าการลง PVP ก็มีเหมือนกัน ซึ่งในโหมดตรงนี้เนี่ยถ้ามันเป็นการ PVP แบบ real time เนี่ยจะเป็นอะไรที่ดีมากๆ ใครที่อยากอ่านก็สามารถอ่านก็ได้หรือจะกด pause เพื่ออ่านก็ได้นะ ส่วนตัวผมเองขอไม่อ่านให้ฟังแล้วกันเพราะว่ามันยาวซะเหลือเกิน ต่อมาก็จะมีรูปของ Metal Knight รวมไปถึงรายละเอียด skill ต่างๆของเจ้าตัว Metal Knight ต่อมาก็จะเป็นเกี่ยวกับระบบการเล่นต่างๆนะครับผมภายในตัวเกมนะรู้สึกว่าจะมีการใช้แบงก์การใช้เพชรและก็ใช้ข้าวปั้นไอ้ตรงข้าวปั้นตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นการลง dungeon อย่างแน่นอนนะฮะก็เหมือนกับเกม One Punch Man The Strongest Man นั่นแหละแต่สิ่งที่ผมสนใจมากที่สุดเลยนั่นก็คือรายละเอียด skill ของเจ้าตัวแฟลชประกายแสงระดับ SSR ซึ่งภายในเกมนี้จะไม่เหมือนกับเกม One Punch Man The Strongest เลยนะคุณผู้ชม โดยเริ่มแรกเนี่ยทักษะ skill ติดตัวหรือทักษะ skill แรกของเขาเนี่ยจะเป็นการใช้ทักษะเตะส่วนโค้งเพื่อทำการจัดการแล้วก็ทำความเสียหายนะครับแบบโจมตีของแฟลชให้กับศัตรูต่อมาก็จะมี skill สะสมความแข็งแรงนะครับถึงจุดสะสมความแข็งแรง และรับอะไรเนี่ยประจุ 1 ชั้นนะฮะประจุสูงสุดสามารถเก็บได้สูงสุด 4 ครั้งสำรองพลังงานเพิ่มเติมทักษะนู่นนี่นี่นั่นนะแล้วก็ยังมีเกี่ยวกับการใช้ท่าไม้ตายนะครับต่างๆนานาทำการโจมตีศัตรูรวมไปถึงยังมีเอฟเฟกต์การโจมตีให้เราได้ดูอีกด้วย ซึ่งการโจมตีของเขาจะเป็นแบบนี้เลยครับคุณผู้ชมนี่ฮะโจมตีเป้าหมายรายเดียวนะเป็นตัวละครตัวเดียวนะครับผมด้านหลังแล้วก็แทงมาด้านหน้า ซึ่งออกแบบมาได้ค่อนข้างสวยอยู่เหมือนกันนะแล้วก็ลงมาเรื่อยๆก็จะมีชาลันโคพูริพิซอนเนอร์สเน็กแมนรวมไปถึงสิ่งที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งนั่นก็คือการใช้ท่าผสานซึ่งภายในเกมนี้เนี่ยจะมีการใช้ ulti แบบเป็นคู่ด้วยนะ อย่างเช่นเจ้าตัวฮีโร่หน้ากากนะครับใช้เจ้าตัวฮีโร่แว่น ซึ่งชื่อในอนิเมะผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่าชื่ออะไรแต่เอาเป็นว่าเนี่ยมันจะเป็นการโจมตีแบบพายุหมุน ซึ่งไอระบบตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นระบบใหม่ภายในตัวเกมนี้โดยเฉพาะเลยนะ แล้วก็มีในเรื่องของการระบบการจัดทีม ซึ่งตาหนึ่งเนี่ยเราสามารถลงได้ 6 คน แล้วก็จะมีระบบ turn ต่างๆ อยู่ทางบนซ้ายมือ มีการโจมตีมีการใช้ mana ซึ่งไอข้อมูลในส่วนนี้เนี่ยผมเองก็เคยเปิดเผยไปนานมากๆแล้วแหละ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปดูอะไรมากมาย สิ่งที่เราต้องดูเนี่ยก็คือระบบใหม่ๆภายในตัวเกม ซึ่งก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องตัวละครใหม่ๆ คือมาเต็มมากนะครับภายในเกมนี้ไม่ว่าจะเป็นฮีโร่ class B ฮีโร่ class C คือจะมีตัวละครที่เราไม่เคยเห็นเลยนะ อย่างเช่นฮีโร่ที่ใส่หน้ากากเขียวอันนี้เราก็ไม่เคยเจอมือจักรกลอันนี้เราก็ไม่เคยเห็น class B ตัวนี้เนี่ยเราเองก็ไม่เคยส่วนฮีโร่ด้านบนอีก 2 ตัวที่จัดอยู่ในทีมเนี่ยเราก็ไม่เคยเจอนะ แต่ภายในเกมใหม่นี้เขาจัดมาให้แบบแน่นๆ และมีการโจมตีแบบ AOE ก็คือการโจมตีหมู่อีกด้วยของเจ้าตัว Genos SSR ส่วนระบบท่าโจมตีจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 ท่า แล้วก็จะมีระบบการอัพเลเวลการอัพ stat ต่างๆ ของตัวละคร รวมไปถึงมีการโชว์ในเรื่องของการเปิดกาชาด้วยนะ ซึ่งข้อความที่เขาบอกไว้เนี่ยน่าจะเป็นเกี่ยวกับการการันตีเปิดครบ 60 ใบอะไรเงี้ยเราเองก็จะได้รับตัว SSR มากขึ้น หรือมีโอกาสได้รับมากขึ้นนั่นเอง ข้อมูลต่อๆมาเขาก็พยายามอัปเดตเรื่อยๆนะรวมไปถึงสถานที่ภายในเกมเขาก็อัปเดตมาให้เราได้ชมเช่นเดียวกัน ซึ่งถ้าหากใครที่กำลังเบื่อเกม One Punch Man The Strongest ตัวนี้อยู่เนี่ยโปรดรอเกมใหม่ได้เลยครับ แล้วก็เมื่อกี้เราได้ดูคลิปเปิดตัวเกมหรือโปรโมทเกมไปเป็นที่เรียบร้อย อันนี้จะเป็นคลิปใหม่อีกหนึ่งคลิปนะครับ นั่นก็คือคลิปเจ้าตัวโซนิกระดับ SSR ซึ่งการโจมตีภายในเกมนี้บอกเลยว่าทำออกมาได้ดีมากๆ แล้วก็เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นอยู่พอสมควร เพราะว่าการโจมตีของเขาเนี่ยมันไม่ใช่การโจมตีเป้าหมายรายเดี่ยวเหมือนในเกม One Punch Man The Strongest นะ ดูกันครับสำหรับอันแรกก็จะเป็นการโจมตีแบบปกติ ซึ่งจะมีการแยกร่างด้วย ส่วนอันนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็น ulti ครั้งที่1มั้งนะครับจำการโจมตีเป้าหมายรายเดี่ยว แล้วก็อันนี้จะเป็น ulti อีกอันหนึ่งนะครับที่จะเป็นการโจมตีแบบหมู่ทั้งทีมนะดูดิโอ้โห สวยงามอยู่พอสมควรครับ แล้วดู โอ้โห เอฟเฟกต์ต่างๆ ไม่รู้ว่าเป็นทั้งทีมหรือว่าแค่ 2 ตัวนะ แต่ทำออกแบบมาได้ดูแบบโคตรดีอ่ะ ใครที่รักที่ชอบโซนิกนี่บอกเลยว่าเกมนี้ไม่น่าพลาด เพราะตัวละครที่เขาออกแบบมาดีอยู่พอสมควร ลองดูกันใหม่กันสักหนึ่งครั้งนะครับผมสำหรับเจ้าตัวโซนิก SSR ulti ครับผมไปอีกหนึ่งทีฮะ
Okay.
โบ๊ะเข้าไปเป้าหมายรายเดียว ซึ่งภายในเกมนี้รู้สึกว่าเขาจะอยู่ในระดับ S นะ อ่ะมีการโจมตี ulti อีกแบบหนึ่งครับผมโจมตี 2 ตัวนะ โอ้โห สวยจริงครับ รูปร่างหน้าตาของเขาก็ออกแบบมาได้ดูเข้มแล้วก็ดูดุดันดีนะครับ เอาเป็นว่าไม่น่าพลาดอย่างแรงสำหรับเกมเกมนี้ ปีนี้ยังไงก็น่าจะเปิดให้เราได้เล่นกันอย่างแน่นอน เพราะเมื่อที่ผ่านๆมานะครับเขาได้ทำการเปิดให้เราได้ทดสอบการเล่นไปแล้วนะจำนวน 15 วันสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มีความคิดเห็นอะไรอยากจะเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้อย่างเต็มที่เลย และก็เหมือนเดิมก่อนที่เราจะปิดคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึง
Okay.
กด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาด เพราะเวลามีคลิปใหม่ๆ มันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้า และสิ่งสุดท้ายนี้นะครับ ถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไป ก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย ใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆ และถ้าใครยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน